ค่อยจะได้ข้าวแล้ว มาดูนางสีค่อยได้อะไรกิน โอ้ นางสีค่อยคือได้การเหรอวะ อันนี้อะไรนี่ ผักนางอ่างหญ้าอยู่หน้าเฮือนพี่น้อง โอ้ ทีเด็ดครับ
จ้อยจุ้ง
ทีเด็ดก็คือก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งบ้านเฮา ยั่วๆ ทีเด็ดยามเช้า อันนี้ก็คือ
บอกน้องไปใส่เกลือ
เนื้อตากแดด พาข้าวยามเช้า บ่ต้องอีหยังมากมาย สำบายดี บรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้อง ซ้ำปี ขอบคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ โดยนางเสียลูกสาวมา กินข้าวอาบแดดพี่น้องหลังบ้าน ใต้ฮ่มบักนาวยามเช้า หลังบ้านบรรยากาศชิวๆ นะครับ กำลังเคลียร์สถานที่ เพื่อเบิ่งลูกสาวข่อย เพื่อหัวก็นอนตื่นสวย ว่าสิปลูกอันนี้เด้อพี่น้องนี่ หลังต้นบักนาวนี่ กำลังย้ายต้นบักพริกบักเขืออยู่นี่ ย้ายต้นมะพริกมะเขือ บ่ได้เก็บ โอ้ ต้นผักหวานข่อยกำลังปลง ต้นผักหวานว่าสิเอาลงมันสูงนะครับ เอา ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพจอ้ายมีเหตุผลคือเก่านะครับ <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ แนวกินยามเช้า พุ้นน่ะ ลูกสาว มันก็บ่หนาวปานใดดอกพี่น้องบ้านเฮา หนาวบ่ครับ อำเภออื่น จังหวัดอื่น หนาวบ่ หนาวคือจังหวัดสกลนครบ่ สวัสดีครับน้องพีค สกลนครบ้านเฮาก็บ่ปานใดนะครับ กำลังเย็นดาก เย็นดากจ้อยๆ ยามเช้านะครับ สวยมากก็ฮ้อนคือเก่านะครับ เบิ่งรถขนปุ๋ยข่อย ไปแก่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายมา คลิปยาวนะครับ คลิปสตรีมนะครับ เฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง ช่วงนี้นะครับ เป็นกระแสนะครับว่าไม่ต้องทำยอดถึง 60,000 นาทีนะครับ บ่ต้องเฮ็ดยอดจนฮอด 60,000 เด้อ สามารถผ่านคลิปสตรีมได้นะครับ ขอแต่ลงคลิปทุกมื้อเป็นประจำนะครับ คลิปจากเนื้อหานะครับ ที่เป็นเนื้อหาที่มี ให้ความสำคัญกับเนื้อหานะครับ ภาพชัด วิดีโอชัด เสียงชัดเจนนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้จากคลิปยาวได้นะครับ ไม่ต้องสะสมถึง 60,000 นาทีนะครับ ไม่ต้องมีผู้ติดตามด้วยนะครับ อันนี้ย้ำ ผู้ติดตามก็บ่ต้องฮอด 5,000 เพิ่นว่า สามารถผ่านกฎเกณฑ์ของเฟซบุ๊กได้นะครับ สามารถผ่านกฎเกณฑ์ของเฟซบุ๊กได้นะครับ ผู้ติดตามไม่ต้องจำเป็นถึง 5,000 นะครับ แล้วก็ <coughs> นาทีก็บ่ต้องจำเป็นต้อง 60,000 แต่ก่อน โอ้ ต้องมาเฮ็ดนาทีสะสมเวลานะครับ เอา มานะครับ
มาเด้อ บ่ทัน
ฝากกดไลค์ มาเด้อนางสีว่าซั่นเด้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพจอ้ายมีเหตุผลนะครับ คอมเมนต์ได้เด้อ สำบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน แจ๋ว